ของชาวราศีพฤษภ ภาพรวมสัปดาห์นี้ คุณเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ หรือมีแรงบันดาลใจบางอย่างที่จะผลักดันให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลายสิ่งที่เคยไม่ชัดเจน เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น เหมาะกับการคิดแผนอนาคต และการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ข้อควรระวัง อย่าปล่อยให้ความลังเลครอบงำ หรือรอให้คนอื่นตัดสินใจแทนนะคะ การงานมีความก้าวหน้า มีเกณฑ์เริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือได้โปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทาย คนที่ทำงานด้านความคิดสร้างสรรค์ งานดีไซน์ การสื่อสารจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ระวังอารมณ์ของเจ้านาย หรือคำพูดของเพื่อนร่วมงาน ที่อาจจุดประเด็นขัดแย้งเล็กๆ คนที่กำลังหางานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ โดยเฉพาะถ้าสัมภาษณ์งานไว้ก่อนหน้านี้แล้ว การเงิน รายรับเริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่รายจ่ายจากเรื่องจำเป็นยังมากอยู่ มีเกณฑ์ได้เงินจากการเดินทาง การติดต่อ หรือการค้าขายออนไลน์ ระวังใจอ่อนให้คนใกล้ตัวหยิบยืมแล้วกลายเป็นภาระ เคล็ดลับ ลองเขียนเป้าหมายทางการเงินสั้นๆ ติดไว้ใกล้ตัว จะช่วยกระตุ้นพลังงานความมั่งคั่งได้ค่ะ ความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่มีความมั่นคง หรือผู้ใหญ่เข้ามาคุย แต่ความสัมพันธ์อาจยังไม่ชัดเจน ควรค่อยๆดูกันไปอย่าเร่งรัด คนมีคู่มีเรื่องให้ปรึกษาหารือ หรือคิดวางแผนร่วมกันเกี่ยวกับอนาคต คนรักอาจเครียดเรื่องงานหรือเงิน ควรให้กำลังใจกันมากกว่าจับผิดนะคะ สุขภาพ ระวังอาการเครียดสะสม ทำให้ปวดหัว ปวดหลัง นอนไม่หลับ บางรายอาจมีอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือกรดไหลย้อน เหมาะกับการดีท็อกซ์หรือกินอาหารคลีนช่วงนี้ค่ะ ประจำสัปดาห์ได้ไพ่ Ace of Pentacles ไพ่ใบนี้สื่อถึงโอกาสทางการเงิน หรือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง หากคุณกำลังเริ่มสิ่งใหม่ เช่น การลงทุน สมัครงาน หรือขยายธุรกิจ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี รวมถึงสื่อถึงการวางรากฐานเพื่ออนาคตที่มั่นคงในระยะยาวด้วยค่ะ รับเสริมดวง ทำบุญถวายของใช้เกี่ยวกับพื้นฐานชีวิต เช่น ผ้าไตร รองเท้า อาหารแห้ง ไหว้พระแม่ธรณี หรือเทพเกี่ยวกับโชคลาภ สีมงคลประจำสัปดาห์ สีเขียวเข้ม สีทอง สีครีม สนใจดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ถามได้ทุกเรื่อง ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ